เฮ้ย มีของเล่น ไม่มีเงินจะแล้ว แล้วกูจะทำไงดี
จ้าว่าไงจ้า เฮ้ยทำอะไรวะ
หรือว่าจะปล้นแบงค์ดีวะ หรือว่า Hobbytoypark เงินงวดล่าสุดที่ได้จากการฝากขายของกับ hobbytoypark.com มาถึงแล้วครับท่าน ฮะ เพิ่งฝากขายของเมื่อวานได้เงินแล้วเหรอรวดเร็วทันใจดีจริงๆ แกมันต้องหลายปี รู้อย่างเงี้ย ฝากขายของกับ hobbytoypark.com ตั้งนานแล้ว <laughs>